ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับก็บรรยากาศทั้งร้อนทั้งหนาวครับวันนี้มารีวิวอีกหนึ่งชุดครับสำหรับลูกค้าในที่ต้องการเครื่องเสียงครับผมครับใจรักเครื่องเสียงขาดไม่ได้จริงๆคือเสียงเพลงครับผมเวลาเลิกงานครับแนะนำเลยชุดนี้ครับถือว่าได้ขุมพลังที่ครบทุกอย่างครับผมไม่ว่าเป็นความพิเศษของ mix ตัวนี้ครับฟังก์ชันครบไม่ว่าเป็นฟังก์ชันบลูทูธครับเปิดเพลงระบบไร้สายครับผมเอฟเฟกต์ครับผมโอ้ใครที่เสียงไม่ดีครับตัวนี้ช่วยได้เยอะครับผม อี คิว นี่ยังมีมาให้ครับสองช่องเลยนะครับผมเราสามารถเอาข้างหนึ่งเป็นเบสข้างหนึ่งเป็นกลางได้เลยสำหรับชุดนี้ครับในช่อง mix เห็นไหมครับสี่ช่องแยกอิสระสามารถเพิ่มแหลมเพิ่มเบสได้ด้วยสำหรับในช่องถือว่าคุ้มตอบโจทย์มากตัวนี้เป็น Power Mix นะครับผมเสียบไฟเส้นเดียวดังเลยโดยไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเสริมครับผมสายลำโพงเข้าก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผมครับทางด้านตู้ครับโอ้โหตู้ก็ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ชอบความลึกของเบสชอบความกระชับของเบสชอบความแรงของเบสครับนี่ครับ Bandpass สิบห้า นิ้วของเราไปเลยครับผมครับถึงจะเป็น สิบห้า นิ้วแต่เราคัดสรรตู้งัดสูตรตู้ค้นหาสูตรตู้เพื่อได้ความถี่ที่เราต้องการค่อยนำมาขายกันครับผมครับงานตู้เราครับยังเป็นงานไม้อัดทั้งหมดสีตู้ก็เป็นสีระเบิดด้านข้างมีหูจับสามารถยกคนเดียวพกพาเลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับมาคู่กับเสียงกลางแปดนิ้วสองดอกอยู่ตรงไหนก่อนมาคู่กับเสียงกลางแปดนิ้วสองดอกครับในตู้จะมีกลางแปดนิ้วสองดอกแหลมอีกหนึ่งดอกสำหรับในตู้โหผมบอกเลยว่ากลางแปดนิ้วครับตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่ชอบฟังในบ้านนอกบ้านครับอันนี้ตอบโจทย์จุดนี้ครับ Bandpass ในบ้านนอกบ้านได้เลยครับทำไมถึงว่าฟังในบ้านดีครับเพราะว่าตัวนี้แปดนิ้วเวลาเปิดเบาๆเปิดกับคอครับความถี่จะออกมาครบบทชัดบทพูดไม่ก็พูดง่ายเวลาพูดไม่ครับมันเบามากครับเวลาพูดไม่เพราะว่าวอยมันเล็กครับในการต้องไปเสียงเล็กเสียงหายใจเราออกบทแน่นอนสำหรับตู้กลางตัวนี้ถือว่าครบมากครับมาดูด้านหลังครับผมครับในด้านหลังแล้วก็มีจุดเสียบ speakon ทั้งบทนะครับผมไม่ว่าเป็นตู้เบสตู้กลางครับในระบบแล้วก็ mark ให้ด้วยนะครับผมครับเสียงกลางเสียงเบส mark ให้ด้วยนะครับผมสำหรับชุดนี้ครับตู้ตัวนี้ก็ยังมีหัวจับข้างบนเห็นไหมครับสามารถจับพกพาได้เลยครับผมครับพร้อมด้วยฟังก์ชันตะแกรงปั๊มฟีเจอร์โอ้โหผมบอกเลยว่าสุดคุ้มมากราคานี้ครับผมครับแค่ได้ตู้ไม่อัดก็คุ้มแล้วครับราคาแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับโอเคครับไปฟังเสียงกันครับผม
ถึกตาต้องใจแล้วล่ะ เมื่อบาทเมื่อใดเลย อยากเล่าให้เธอฟังครับฝากตอนอีกหนึ่งผลงานเพลงครับ
เมื่อกี้นี้ฟังเพลงไปแล้วครับผมชุดนี้เรามีไม้แถมให้ด้วยไม้รุ่นใหม่ต่างหากครับเสียงดีต่างหากมาแพงกว่าเก่าแต่เราก็ยังแถมให้ลูกค้าเหมือนเดิมครับผมครับไม้นี่ก็ถือว่าโอ้โหสุดจัดมากครับฟังเสียงไม้ครับเห็นไหมครับนี่ครับคุ้มมากครับไม้ชุดนี้มาด้วยสายด้วยนะครับผมนี่ครับไม้ตัวนี้ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับผมฟังก์ชันที่ได้ในไม้ตัวนี้ก็คือครับนี่ครับกล่องไม้สวยในกล่องไม้ครับมีครบทุกอย่างเหมือนไม้ราคาแพงเลยนะครับผมครับหนึ่งครับกระเป๋าครับ เราไม่ต้องเอาใส่ไมค์ก็ได้ครับ ไปใส่เงินซ่อนเงินเมียได้ แล้วก็ไว้ในกล่องไมค์ได้ครับได้ทุกอย่างครับผม หัวเสียบไมค์ครับเออเดี๋ยวโอ้โห นี่มูลค่าประมาณห้าสิบบาทสำหรับหัวเสียบไมค์ได้ครบทุกอย่างครับผมครับ ตามจริงชุดนี้แถมไมค์ราคาห้าร้อยนะครับผมครับ แต่ตัวนี้ไมค์มาแพงกว่าเดิมครับ เสียงดีกว่าเดิม ชัดกว่าเดิม พร้อมด้วยสายเห็นไหมครับนี่นี้สำหรับใครที่ขี้เมาครับนี่ชอบดึงชอบอะไรเห็นไหมครับ นี่ครับตัวนี้ช่วยได้เลยครับโอ้โหถือว่าคุ้มมากครับสำหรับไมค์ตัวนี้ครับผมครับ มันครับมันมันโอเคครับ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมคุณครับผม